ขอบคุณมากครับขอบคุณมากหนูถ้าหนูเป็นเด็กยังไม่มีรายได้นี่อย่าส่งมานะ เงินไปขอพ่อแม่มาแล้วไม่ต้องส่งลูกเอาส่งหัวใจมาให้หนูไม่ต้องส่งของขวัญให้ปู่ให้ตาลูกนะ ดูอย่างเดียวก็พอ ต้องขยันเรียนนะลูกอย่าไปติดเกม พ่อแม่บอกหนูว่าไม่ให้เล่นเกมหนูก็หงุดหงิดพ่อหงุดหงิดแม่ ไม่มีใครช่วยหนูได้ลูกหนูต้องขยันเรียนนะครับต้องขยันเรียนนะครับ ดื้อไม่ได้ลูก คนพูดไม่เพราะกับพ่อกับแม่เนี่ย ตายไปเนี่ยจะปากเท่ารูเข็มเลยนะ กินอะไรก็ไม่ได้ถ้าปากเท่ารูเข็มเลยนะลูกนะ โอ้ยขอบคุณมากครับส่งของขวัญมาให้ ผมจริงๆนะผมก็ไม่รู้หรอกที่ท่านส่งอะไรมาให้เนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้แล้วครับก็ขอบคุณครับส่งกุหลาบส่งของขวัญอะไรมาให้นะส่งสร้อยส่งขนมกินอะไรมาเนี่ยนะฮะ ส่งหัวใจนะครับส่งสร้อยมาขอบคุณครับขอบคุณนะครับตอนนี้คนเข้ามาดูเนี่ย ไลฟ์เวลาเนี้ยเท่าไหร่นะ
13,000
13,000 โอ้ยประทับใจมากๆเลย ประทับใจมากๆฮะ ประทับใจมากๆอะไรนะ
ไลค์400,000กว่า ไลค์กดไลค์400,000กว่า
ครับครับ ผมกลัว FC ผมที่กดไลค์เนี่ยมือจะหงิกนิ้วจะล็อกเอานะมานะ <laughs> มือจะหงิกนิ้วจะล็อกนะฮะมา ไลฟ์ไปเมื่อตอนเช้าไม่นั่งคุยอะไรใครเลยเห็นหน้ากด อย่างเงี้ยนะมาเนี่ย <laughs> โอ้ตัวปั่นหุ้นเลยเนี่ยนะมา ตัวปั่นหุ้นเลยนั่งไม่ได้ดูไลฟ์เลยไม่ได้ฟังอะไรเลยกดอย่างเดียวเลยปุ๊บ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 เลยนะฮะมา <laughs> ขอบคุณมากครับ เวลามาอยู่ กาญบุรีมันจะไล่ข้ามไปข้ามมาท่านอย่าเพิ่งหงุดหงิดผมนะครับจำได้นี่ก็บุญแล้วนะฮะ ตอนย้ายมาอยู่เมืองกาญจนบุรีใหม่ๆเนี่ยผมมีความประทับใจกาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นป่าเป็นเขา แล้วตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมชอบอ่านหนังสือ เพชรพระอุมาของ คุณพนมเทียน คุณพนมเทียน ที่รพินทร์ไพรวัลย์นะฮะตัวเอกของเรื่องรพินทร์ไพรวัลย์เนี่ย นะฮะ คือ
ชอบตอนไหนที่สุดของเพชรพระอุมา
คุณ ชอบตอนแรกเลย คือผมจะชอบเนื่องจากโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบยิงปืนไงและ ผมไม่เรียกคุณพนมเทียนดีกว่าเรียก เพชรพระอุมา รพินทร์ไพรวัลย์เนี่ยนะผมชอบเรียกท่านว่ารพินทร์ไพรวัลย์เนี่ยนะท่านจะชอบ ท่านพนมเทียนเนี่ยไปเจอสนามยิงปืนผมเรียกรพินทร์ไพรวัลย์นะ
ชอบเป็น
โอ้ยเขาจะยิ้มหน้าดู มาเนี่ยนะแล้ว พี่เขาก็จะแต่งไอ้นะแต่งให้ ภรรยาท่านเนี่ย ภรรยาท่านเนี่ย เป็นคุณหญิงดาริน คุณหญิงดารินใช่ไหมฮะมา ผมจะชอบบทประพันธ์ของ คุณพนมเทียนเรื่อง ไอ้ดำมหาการ ไอ้ดำมหาการคือ นี่ผมฟังเป็นหมื่นครั้งแล้วนะ ทุกครั้งที่